เราเฝ้าระวังอยู่มันก็ยังเผลอยู่ได้เพราะอะไรสติสติไม่พอเพราะกําลังของสติไม่พอกําลังสติทําไมไม่พอเพราะมันเนื่องด้วยรูปอยู่สติในรูปนามเนี่ยนะมันเนื่องแต่รูปนั้นเป็นไปตามกฎของอะไรไตรลักษณ์เพราะนั้นสติที่มันยังเป็นประธานไม่ได้เพราะสตินั้นยังเป็นไปใด้อำนาจของไตรลักอยู่อันน้จจทุกมันก็เกิดการเผเลยมันเปลี่ยนแปลง อะไรมันก็เสื่อมแล้วมันก็ดับไปทีนี้เราจะทำไงให้มันเป็นประธานให้ได้วิธีการก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราเผลอเราห้ามการเผลอไม่ได้เพราะสติมันดื้อรู้นะเมืเ่อเผลอแล้วต้องใช้กฎอันที่สองคืออะไร uh huh. ประาหารไอ้ความเผลอทันท,ทีนะี่ประหารหรอประหานเอาไอ้ตัวตั้งใจที่ประหารประหารคือการละใช่ไหมการละทีนี้จะละจากการเผลอเนี่ยทำยังไง จะละจากการความง่วงเน,นี่ยครับเนี่ยก็ต้องปลุกให้ตื่นเนี่ยให้ตื่นขึ้นมาแต่ถ้าหากว่ากําลังของสติกําลังของสติไม่พอมันก็ไม่ปลุกไม่ได้แล้ววันีชั้นก็ง่วงจนไปเรื่อยๆหลายหลายกระดาษแล้วก็ยังไม่ได้สติเลยใช่ไหมอันนี้ไม่เกิดประหารได้ใช่ไหมไม่เกิดประหารแต่ถ้าหากว่าสติที่เราฝึกเนี่ยมันมีกําลังมันก็รู้ไว้ขึ้นมันก็ละและ้วก็คือปลุกให้ตื่นจะด้วยวิธีใดก็ตามที่โยงพยายามมาแล้วน่นหละนั่นเรียกว่าปักฐานรับประทาน นะแต่ว่าสติที่จะมีกำลังมาทันปะหารเนี่ยสิ่งเดวนั้นจะต้องถูกป่มเพาะใช่ไหมคือภาวนาประทานอ่านะภาวนาทำให้มันมองอกงามทำให้มันเจริญทำให้ปุ่มให้มันมีมีมีความงอกงามขึ้นมาภาวนาแปลว่าทาให้มันเจริญมันมองอกงามใช่ไหมก็ตนะัวรู้สิกตัวเนี่ยจะทางานให้ป่มเพาะแต่นั้นมนเน้นเสมอว่าเมื่อเรามานั่งปฏิบัติๆๆนะ เราตั้งใจขณะเราตั้งใจเนี่ยมันก็ยังสู้มันไม่ก็ได้ใช่ไหมแต่เวลาเราไม่ไปเียว่าไม่ตั้งใจจะขนาดไหนไหลตามมันเลยเพราะั้นที่ก็ต้องใช้ความพยาย,ยามนะคือภาวนาจะบบหยิบเกี้ยวก็ให้ภาวนาก่อนนะเออใเคลื่อนไปล้วไม่ภาวนาแต่ไม่ถึงภาวนาว่าหยิบหนอนะยกหนอนะอันนี้มันก็ภาวนามากไปอีกแล้วนะนะมันไม่เป็นธรรมชาติแต่เมื่อเอาละ เมื่อเราภาวนาให้ที่ได้ทางรู้สึกตัวชัดเจนแล้วอันที่สี่ต้องการมาคืออะไรอ,อารักษนามรักษานะกำลังของมันไว้เกือบเสีเกือสทดท้ายเนี่ย,ย,ย <laughs> มันรักษาไม่ไ,ได้เพราะตัวสติเนาั้นมันยังเกี่ยวข้องด้วยรูปนามอยู่ตึงต่างรักษายากต่อเมื่อเราเปลี่ยนรูปนามให้เป็นปรมาตตัวอนุรักษานา,นามันกลายเป็นออโตมติก มันจะรู้ของมันเองมันจะพบอัพของมันเองมันจะมาของมันเองแต่ในขณะไหนที่มันมันหายไปโดยดนึกไม่ได้ให้รู้ว่าสตินั้นจะเป็นไปในรูปในานามอยู่แต่ถ้ายิง่งล,ลึกด้เร,เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วสติในรูปนามนั้นเริ่มแปลงสติที่จะเป็นปรมาทัยแล้ว<ม>เห็นไหมเห็นเส้นทางมันไหมนี่เดี๋ยวรันนี้คือสามมาสติสามมาสติเมื่อมันเป็นอัตโนมัติเมื่อไหร่มันจึงเป็นสามมาสติสมาสติบอกเรา่องทงมีสามขั้นเนี่ย สัมมาสตินะครับคือใน,นที่เขาเรียกกันว่าธีระสัญญาธีระเป็นธีระอ่าก็อันนั้นคือ definition ของเขาแหละไอ้ีระสัญญาเนี่ยนะว่าใช่เพราะเพราะว่าเป็นสัมมาสติใช่เป็นสัมมาสตินั้นน่าจะเห็นไดยว่าถ้าเราเข้าใจมันชัดๆกันถึงแม้จะเป็น<ม>นางว่าธรรมนะมันแอบแตกันาดไหนแล,แล้วก็ดูมันออกนะนั่นหมายควาว่าเราจะต้องมีธรรมะจากสุดคือหมายเราเห็นสภาวะต่างๆไม่ชัดแล้วมันก็จะต่างอยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา สมัชพรประธานสีอีซีห้าพระอิทิบาทหายไปไหนมีทิบาทไหมในโพธิที่มีอทิบาทไหมใช่ไหมมันมีรูไหนเนี่ยสด็ประธานสี่สมัชพรานสี่อิทิบาทสี่อ่ารูปมีทิบาทก่อนกอดที่จะถึงอีสีห้าพระห้าอยู่แล้วนั่นหมายความว่าสมัชพรประธานจะมีกําลังที่จะเชื่อมต่อไปสูงอีเีต้องมีอิทิบาทอ่าต้องมีความยันมันเตินไปเติมมีรุนใช่ไหม รูตั้งใจแล้วก็อธิบายสีไปอะไรแบบสัน้าใยนิต่สันทาวิยะจิตตะเนี่ยเราไม่สงสัยนะแต่มีงาานี่ยักสงสัยมันเป็นยังไงเกี่ยวข้องอนะไรกับทย่างไงมีงาาแปลว่าอะไรคุณหมอคอ,อยมาตรวจสอบใครควรใครควจรจะทอยู่มอเมีสาษา เป็นคือเรียว่าเป็นปัญญาแล้วนะครับตรวจสอบเลตลอดเวลาตรวสอบครับตั้งค้อสงสัยเลยก่อนวิมังสาเนี่ยทําไมสมกมันเกิดแปลกก็คือคุณนะฉันทัศวิยะกิตตแต่ว่าวิมังสาเขาว่ามังสาแปลว่าอะไรเปืนอนว่าเนื้อใช่ไหมเรเรจอกนัน,น <c oughs> <c oughs> เอาเนื้ออย่างพิเศษอ่ะ เออเนื้ออย่าเอาเนื้อหาไปอย่าี่ล้วนๆเลยเอาเนื้อล้วนๆเลยนะไม่มีอะไรปอมปนเลยนะ,ะวิมังสาสารที่เป็นเนื้ออย่างวิเศษของของไอ้ตัวสามตัวนี้คืออะไรก็คือปัญญาวิมังสาก็คือตัวปัญญานั่นเองนะดังนั้นตรงนี้บางทีเราเราเรียนรู้ปริยัติมดีตรงนี้คือเอาลากเอารูดของตัวนั้นมาซึ่งเป็นภาษาอินเดียใช่ไหมพอเราเข้าใจอ๋อ วิมังสาคือตัวปัญญาั่นเองรัดูกเปกขาก็คือตัวปัญญาั่นเองแต่ว่ามันต้องผ่านขบวนการมาตามมัอนตับถ้ามันไม่ผ่านขบวนการมามันไม่ใช่ไม่ใช่สมาปัญญาตัววิมังสารก็เป็นสมาปัญญาตัวเปขาก็เป็นสมาปัญญาเพราะมันผ่านขบวนการควรจะมาถึงวิมังสารใส่พระยักิตัดใช่ไหมกวรจะไปถึงเปกขาก็เริ่ม้ด้วยสติส่ามืยียกเป็นต้นก่อนอันนี้เราจะต้องเอาตัวสามารถประทานและตัว อี่บายมารวมกันแล้วมันถึงศรัทธาวิริยสติสัมธิปัญญาของเรามันถึงจะมีพลัง <c oughs> แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่คำ้ำดึงถึงไอ้สองตัวนี้นะจะไปหวังเลยว่าไอ้ไอ้ศรัทธาจะการมาเป็นพลังให้ได้ไม่ได้นะมันก็เราอาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วต้องขยันก بل, ินข้าวผูกวัดใช่ไหมเพราะงั้นออกกำลังกายรักษาสุขภาพไอ้วันหนึ่งไอ้เด็กตกายเป็นผู้ใหญ่ฉันเลยก็ดีตัวศรัทธาในการมาเป็นพลังได้ ก็ต้องมาสังเกตศึกษาเรื่องสมบัติสมบัติานกับตัวอิทธิบาทเนี่ยให้ชัดเจนเสมอแต่ว่าเราไม่มีความได้คลายขนาดนั้นพอนั่งป๊อกฉันก็จะนั่งให้มันได้อารมณ์นั่งให้มันสบายสักพักงไม่เจอแล้วทีเนี่ยความโมวหมันเข้าความเฟื่อมันเข้าความขี้เกียจนี่เข้าความฟุ้งสั่งมันเขานึกไม่ออกว่ามันจะเอาสมบัติฐานมาเกิดทรืไหนเพราะสมบัติานมันไม่เกิดแต่สมบัติเัียี่เกิดเรื่องไหน ซึ่งเอามาไถ้ควรมากในะเรื่องนี้นะไม่ใช่จูจ่ๆจะมาทํากันให้เป็นนะทำไมเราก็เรียนมาเยอะก็ปฏิบัติมาเยอะทำไมมันเป็นอย่างนี้อยู่ล่ะไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาอ๋อมันจุดนี้เองมันก็เริ่มมีการแก้ไขนะเมื่อมีการแก้ไขมมนค่อยดีขึ้นไนะ่ค่อยดีขึ้นเมื่อดีขึ้นเราก็นู้จักจุดที่ว่าอะไรมันมันเป็นมาอย่างไรพอจับจุดได้มันพวดเดี๋ยวทะลุเลย mm. นะ อาสวะก็ไม่ใช่เรื่ e องยากเลยพอต <y v ote> ัวร <ra> like ู ниц, ้ปรมาติั๊บเราจะไปเข้าสู่ตัวอาสวะขั้นยาดเลยรู้จักพิธีกับจัดอาสวะว่าอาสวะมันพัฒนาไปจากอะไรบ้างตั้งแต่ความสุขเวนนาทุกเวทนาคนผมก็ขอบวันใช่ไหมเพราะนั้นทุกครั้งเมื่อเกิดสุขเวนนาทุกเวนนาเราตั้งใจที่จะรู้เลยเพราะอะไรไอ้ตัวเนี้ยถ้าไม่รู้ชั้สามตัวนี้มันทะลุไปถึงโน่นเลยเรื่องอาสวะตั้งแต่ปากบ่อถึงก้นบ่อในทีเดียวนะ ตันตกลงไปมันขีดน่ะเราหยดอนอย่ที่นี่บากว่าเนี่ยจ้อเดียวนั้นกคตบ่อเลยไม่หันมันใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรามีสติสมาธิเ้ีอยู่เสมอพอหย่อนเขาเรียกอะไรกระปองที่จะตักน้ำมันนะลงไปมันไม่ได้จอกนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงไปเสร็จแล้วก็ไปตักน้ําขึ้นมามันได้ขีดน้ำในเมื่อเรามีสติรู้ลำดับของจิต ที่จะลงไปสู่พั้นบงของจิตเนี่ยมันลงไปแล้วมันก็ไปเอาสาร,รเรียกาตัวอมตะธรรมขินแล้วไม่ตา้นำอเอมริน้นะะเออได้น้ำาอาม,มาดิขึ้นมาคือมันไม่ทุกนั่นเองเน,นะรู้ไม่ทุกนั้นตัวนี้เราอย่าปล่อยเ <c oughs> วทนาเกิดขึ้นเหมือนหินตกบกแต่เราต้องไปรู้เวทนาเหมือนเราหย่อนกระพร้องไปตาก้นาแล้วจะได้กิน้นาวเช่ไหม พอเข้าใจถึงน่การปฏิบาาัธรรมมันก็เลยสนุกเพราะเรามีตาเล่นเยอะเลยทีเนี้ยเมื่อก่อนไม่มีตาเล่นเนี้ยหลวงพอ่อเขียนว่ตาตาเต็นพี่ก็ออกมาสมัยที่เราเป็นเด็กให้เราเดาว,ว่าพวกโยมอาจจะเป็นเด็กนีเม,มัออาจจะมีพุ้นนะ <c ười> ใช่ไหมเขาเขาเรียกอ,อะไรนะ <c ười> ด้านเหนือก็เ,เล่น <c ười> เล่นตาเล่นตาแย่งเนี้ยเราโยนโยนที่ป้าเราก็มี กระโดดข้ามใช่ไหมถ้าคนไหนกระโดดข้ามไม่ได้ถ้าเกิดไอ้ตัวตัวเล็กี้เขาขี่จักกว่างเลยอเราก็าพลาดเลยก้าวไม่ข้ามไม่ได้แล้วก็โยนลูกนมี้ไปพอหลตาเข้าไหลต่สักข้ามไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่ก็มีตาแย่งตาแยกออกไปฉันได้ก็ดีคําว่าตาเต้นของจิตก็หมายความว่าเมื่อจิตของเราได้เห็นสภาวะภายในว่าจิตของเราลัไปอย่างไรแล้วปสูนที่นี้เราจะดีอย่างไรปสูนที่นี่เราจะก้าวอะไอย่างไรมันก็จะมีตาเต้นเยอะขึ้นเราค่อยมเป็น ชอบใช้คำนี้มากเลยถ้าเราปฏิบัติท่าข้อใจเรามีตาเต้นเยอะขึ้นคือมีทางออกเยอะขึ้นน่ะไม่ใชม่มันไปถูกล็อกไปสู่ที่นั่นอย่างเดียวเวลาจะง่วงก็ถูกล็อกไปสู่จึงง่วงอย่างเดียวคนจริงมีตาเต้นเยอะเยอะๆถ้ะเต้นออกจากมันแต่เราไม่เต้นเพราะเราคิดของเราถูกล็อกไปอยู่แค่นั้นมันไม่ผ่านไนทีนี้เพราะฉะนั้นอย่างโยมพยายามที่จะอบามงม่วงเต้นทำนั้นก็ออกนั่นก็เรียกว่าเต้นถูกทางออกได้แต่ถ้าไม่มีตาเต้นก็ถูกมันบีบ พอเนะี่ย็งอกอย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ต้องศึกษานะแล้วก็ทุกวันนะ่ะเราเราเพียรทีจ่จะมีข้อมีใจแบบนี้แต่พอไปสุภาพเกิดัติจริงๆทำไมมันคนละเรื่องเลยนะเอตอนฟังในสัตเข้าใจดีนะอะไรอะไรแต่ไปโดนภาพปฏิบัติทำไมมันไม่เวิร์กอะ่ะใช่ไหมทัขขนะ่ข้อสงสัยนะเพราะอะไรนันทิมันไปหลงเพลินทีั เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงไม่ง,าางนะ่ยยายครับเพราะงั้นคนไหนฟังผู้ดีเจ้าไม่ใช่จระบรรลุธรรมทีเดียวนะทีก็ต้นะนะองศึกษาหุ่มเติมไปเรื่อยๆอย่างพระอนุนันะท่านฟังมาเท่าไหร่นม<ท>่<ด>คือตอนนั้นก็แล้วกันจะถามคำถามได้ใช่ไหมคะได้ทีนี้ <c oughs> ถ้าเกิดพวกสุทัชนธรรมดาที่ยังไม่บรรลุในสมถารบ้างเพราะหนา ทีนี้ทุกคนก็มีศักยญาติมีอะไรพวกนั้นครบ<ะ>ถูกหรือเปล่าคะแต่ว่าจํานวนน้อยจํานวนมากที่ขึ้นอยู่กับจํานวนน้อยจํานวนมากขึ้นอยู่กับสมมุติทางสังคมในสังคมบ้านเราเป็นสังคมพุทธใช่ไหมเราสมมติเราจะต้องมีสี่ห้านะใช่ไหมแล้วไปจะต้องมีเมตตามีความมีหารต่อกันแต่ถ้าไปสังคมคริสสังคมอิสลามก็ไม่สอนอีกแบบหนึ่ง ขึ้นอ,อยู่กับว่าสมมุติในสังคมนั้นๆจะเอื้อต่อการลดมาราทิฐีไหมแต่สมมติว่าเออต้องมีเมตตาต่อกันนะมันลดเลยใช่ไหมพยายามที่จถึงแม้ว่ามันไม่ลดถึงขั้นระดับรากฐานถึงตัดได้บ้างถ้าหากสัญญาทิถิมันเจริญก็คือประเทศบางประเทศมันมีความขัดแย้งข่าวความดังแข่งลบกันอยู่ไม่หยุดใช่ไหมนั่นหลายว่าสัญญาทิถิมันตื่โตเรื่อยๆแต่ประเทศบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มารู้เรื่องวิปัสนาอะไรเลยแล้วเขาอยู่มาได้่อยสงบสุขใช่ไหม เพราะว่าปัจจัยแวดล้อมที่จะลดตวยสกายได้ทนีมันมีอยู่การเอื้อทางศีลธรรมมันมีอยู่ในสังคมพุทธของเราเนี่ยจะลบราคาพันขนาดไหนก็ประเทศชาติก็ไม่ถึงกับแตกสลายใ,ใช่ไหมมันก็ค่อยอยู่กันได้เพราะเราเรามีตัวทําเนียมแบบวัฒนธรรมศีลธรรมแบบพุทธเนี่ยเอื้ออยู่ดังน,นั้นจุดนี้คือสมมติทางสังคมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัศศาสนาถรกอาจจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมขนุนธรรมประเพณีที่มันเอื้อ ที่ไปควบคุมได้ระดับหนึ่งทําให้ศักยญาตที่ถูกยิงมันไม่รุนแรงเึมือนกับต้องทำลายล้างแันบางประเทศก็ทำได้ใช่ดังนั้นตัวสมมติทางสังคมอย่างในกลุ่มเราเนี่ยถ้าเรามีทางสมมติทางสังคมที่ดีใช่ไหมเพราะเราก็จะรักสาผูคขีกันแล้วก็ความรักความสามัคคีนาไปสู่การสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเพราะรวมหลอมรวมสติปัญญาเขาด้วยกันแต่ละท่านมีสติปัญญามีประสบการชีวิตมาสูงใช่ไหมเราจะมาพอใจความสุขของตัวเองไม่ได้ ไอคนที่ไม่รู้ไม่มีโอกาสของเราเยอะมากมายแต่ถ้ารา้รองรวมศิริปัญญาเข้าในกันสร้างงานะอะไรบางอยาอ่างเพื่อตอมือไอตัวสมารถที่ของเราก็จะมีพลังในการช่วยเหลือโลกและสังคมใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าสามาธิที่ของเราไม่มีพลังก็เอาโดดไข่โดดหนอ,อดก็แล้วกันแล้วเราก็ยังนึกถึงอย่างนี้ฉัน,นิ่เชื่อก็ถึงอะไดฉันเองก็ยังไม่รอดนั่นแสดงว่าสมาธิที่ของเรายังไม่มีพลังดังนั้นในจุดนี้เข้าใจนะ อ่าใครข้อสงสัยอะไรบ้างครับพี่วิเคราะห์ออกมาที่อาจาผมขอบคุณอาจารย์มากครับอาจารย์อธิบายโครที่ฝักใยต่อไปแล้แ <c oughs> จ้ง,จง <c oughs> ไม่ใช่ฮะอ่าแปลกที่ก่อทต่ให้เข้าใจดีแล้วทำให้ผมนึกอีกอย่างฮะที่ผมเคยพูดกับอาจารย์เรื่องภาษาเนี่ยฮะ <c oughs> อย่างผมจะแปลว่าสัง,งวรรัาประธานระวรังไม่ทำความชั่วอะไรเงี้ย <c oughs> แต่บางคนก็บอกว่าไม่ทำความชั่ว แล้วก็แปลไปแปลมาเนี่ยมันชักเละ,ะแล้วก็ถ้าไม่ยึดภาษาบาลีไว้เนี่ยต้องยึดผมว่าศาสนาจะพังเวลาเเพราะว่ามันก็แปลผิดเกินไปเรืเ่อยเปลี่ยนไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยน่ยนะเข้าก็เหมือนพวกมหายาณอาจารย์วิวัฒน,น์ก็อาจารย์วาทนอย่างนี้ก็ต้องยอมรับว่าพระไตรปิฎกเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดของภาษาของเถรวาท เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีความสงสัยไม่พอใจเล็กน่อยที่ว่าพระบางองค์นะผมก็ยอมทุกองค์นะฮะตัวยให้มันไกลไปไงนัูกเรื่องนาวนะเดี๋ยวนี้ออกไปไกลมันจะไม่ยอมในภาษาบาลีเรากำลังวิจัยนะไม่ใช่วิจารณ์นะตัวอย่างดีละคือเรื่องเนี้ยถ้า ็นจะพูดกันยังไงให้ถูกอย่างนั้นมันก็คถูกถูกถูกคุยผิดผิดถ้าไม่เห็นแล้วระหลับตาคุยกันยังไงเหมือนก็อะไรระตาบวัญคำช้างอยู่ไหมตัวอย่างเที่ยงกันว่าเออตรงนี้ช้างมันเหมือนไม่กว่านนช้างมันเหมือนเสานะช้างมอนต้องเพดานนะช้างมันเหมือนเอาไปว่ามาพอมีคนตาดีมาบอกมันไม่อย่างที่คุณว่าสักอย่างนะทั้งที่ไปจับตัวถูกแล้วนั้นพุทธธรรมก็เหมือนกันถึงแม้ว่าเราเข้าปฏิบัติถูกตัวเราก็แต่ แต่เรายังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะนั้นคนที่แค่มสตส่วนธรรมจักสูงเนีเมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วถึงจะเข้าสู่กระแสของท่านที่ไหนเขาว่าดวงตาเห็นธรรมเราก็วิจัยออกมาเยอะใช่ไหมหมายถึงอะไรก็จะเข้าใจดวงตาเห็นธรรมก็เป็นกายกับใจให้ถูกครับเมื่อก่อนเราเห็นว่ากายกับใจมันเป็นเราเชื่อไหมแต่พอมาวิปัสสนาเขาจริงๆแล้วกายกับใจมันไม่ใช่เรามันเป็นอะไรรูปนามรูปนามรูปนามมันตกอยู่ในโของ ไต่ลักแน่เห็นไหมอันนี้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วแต่ว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนั้นต้องเห็นแบบรู้จริงและรู้แจ้งนะไม่ใช่รู้จับและรู้จักถู้ว่าที่เป็นไต่ลักแต่พอเป็นกระทบก็หน่อยน้าเบี้ยวเลยอันนี้มันไม่ถูกแล้วไม่ใช e uh> ่ไต yes. ่ลักเป็นไต่ลึกไปหรือเปล่ามันเกินไปนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านเอียยขอให้เปิดดวงตาให้ได้แล้วก็ได้ในแง่ของรู้แจ้งรู้จริงนะไม่ใช่ได้ในแง่รู้จักรู้จักนะ แต่ความรู้ของพอูดเยอะคุณเขรู้คุณก็ณพูดได้ทุกอย่างแต่เวลาคุณถูกกระนอแล้วคุณก็เบีย้ยวทุกทีเลย <c oughs> มันก็เลยเป็นรู้จักรู้จักไปนะด้านนั้นเรื่องนี้สาคัญเพราะว่าลึกๆแล้วมาบอกว่าผู้ที่ทําให้าศาสนาและทำให้าศาสนาเจริญในศาสนาเสื่อมที่พ่อเทียนมีแค่สองสองคนใช่ไหม <c oughs> แต่ถ้าบอกริงๆมีแค่สี่นะคนรู้แล้วไม่สอน บางคนไม่รู้เราไปสอนเออบางคนไม่รู้เราก็ไม่สอนบางคนทั้งรู้ทั้งสอนเลยว่าศาสนาใหเสือกอยู่ในคนสี่คนนี่นะครัอ่านคนสี่คนคนสี่คนจะเป็นใครก็ได้จะเป็นพระก็ได้เป็นสังฆราชก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเป็นโยมอะไรนะดังนั้นอันนี้ท่านให้จะแปลความเป็นชัดเจนมากเลยเราต้องพยายามว่ารู้เอะฉันก็ฉันยังไม่รู้หมดให้สอนไม่ใช่คุณรู้แค่ไหนสอนแค่ั้น รู้ปอสี่ก็สอนปอสี่ได้หนึ่งทุกปวสี่ไม่ดีโอถ้าฉ no. right yeah. <laughs> oh. ัน <observing> ย <thôi>. ังไม่รู้ทำทั้งหมดฉันไปสอนไม่ได้อันนี้ไม่ถูกโยมเดินทางไปถึงไหนโยมก็แนะนำเขาแรก่ึงนั้นใช่ไหมโยมก็กลัวจะผิดจะไม่ถ้าถามว่าเราไปสอนกนเลยกว่าที่เรารู้นี่มันผิดอ่ะอย่างสมมติโยมเดินทางจากที่ไปหาบ้านนี่นะถ้าใครมาถามโยมโยมแนะนำพอถูกม้ยเพราะว่าเราไปแล้วเราไปแล้วแต่ว่าพ่อหมายอาจจะไม่อยู่แค่บ้านนะ จะไปวัดวัดไทยเนี่ยเขาจากบ้านไปวัดไทนที่ฉันยังไม่เคยไปนะเราก็ไม่กล้าพูดใช่กัมถึงพูดไปก็พูดผิดแต่ถ้าเสื่อนใหญ่ทดาอย่างนะั้นทางท่านตัวเองไม่เคยไปแต่แนะนําเป็นผู้มีเแื่เลยนะถ้าไ้คนถูกแนะนําให้ไปมันจะไปถูกมนะันมันสนุกทางกันอันนี้คือปัญหาของยุคสมัยนะดังนะั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเรารู้แค่ไหนเราสอนได้แค่ั้นรู้เรื่องสร้างเยาว์สอนเรื่องสร้างเยาวไปใช่ไหมเลือล่องลูกน้ำก็สอนเรื่องลูกน้ำไป ไม่ต้องรอโอ๊หลวงพ่อมาก่อนนะหลวงพ่อไม่มาจะอบไม่ได้ฉันก็ไม่รู้ถูกมันผิดเนี่ยเออเสด่ห์เราไปึงไม่ได้ไปเหมือนกันดังนั้นช่วงเช้านี้นะขอขอ้อมีิที่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้ต้องการจะบอกว่าเวทนาติดตัวแก่ที่เราจะต้องเข้าไปให้ชัดๆัดในแต่ละขณะเมื่อเวทนาที่ประกอบด้วยสติปัญญามันสามารถจะลื้อถอนความยุ่งยากทั้งหมด สุบัตนะเพราะถ้าหากว่าเราไม่เปลีป่ยนหัวขอ้อบนวิชาให้เป็นวิชาความยุ่ยยากอะไรนั้งผมก็จะมีอยู่นานกับนานทนานั้นแต่พอเรามาทาตัววิชาเกิดขึ้นทีนี้วิชาที่ถูกต้องเปง็นยังไงจำแรกไว้ตีเดืส่วนในธรรมจักร<ม>วิชาที่ถูกต้องทำให้เกิดธรรมจักรสุขจากของุทาปฏิญาอุทาปฏิปญาอุทาปฏิวิชาเช่ไหมของุทธะปฏิ อาโลโก้ท่านบอกเหตุเพราะนั้นตัววิชาที่ถูกต้องที่จะท้อให้เกิดธรรมะจะสูงต้องประกอบด้วยญาด้วยปัญญาด้วยแสงสว่างใช่ไหมที่ยาเกิดอยา่างไรเพราะว่ามันเยอะแล้วนะญาณปัญญาแสงสว่างสามตัวนี้ก่อให้เกิดวิชาที่สมบูรณ์แต่ถ้าหากว่าสามตัวนี้ยังไม่เข้มแข็งวิชาก็ยังไม่สมบูรณ์แต่วิชาจะเป็นสมบูรณ์ได้อย่างไรท่านบอกอะไรเป็นอาหารของวิชา อะไรเป็นอาหารของวิชาโยนิโสมานิสิกาตัวอาหารของเราวิชาก็คือตัวเันข้ามคืออโยนิโสมานิสิกาเราต้องใข้ในอาหารตรงนั้นให้ถูกต้องฉะนั้นโยนิโสมานสิกาก็พูดกันหลายครั้งว่าคุณจะไม่มีวิัาอันหนึ่งเนี่ยทุคุณวันจะดควับเนี่ยไม่มีโยนิโสเราจะไปทุคุณไปอย่างรู้สึกตัวโยนิโสเกิดแล้วมันง่ายแต่ถับยากเลยนะเพราะเรา ตามเข้ามาตลอดชีวิตตามความเคยชินนะเพราะนั้นเวลาไปมยนจะไหวมากเลยแต่บัดน,นี้เรามาสร้างนิสัยใหม่เนี่ยสร้างนิสยัยโยนี่สูงมี่สิการเราก็จะต้องทําให้มากพอไอ,พอพ้ความเคยชินที่เราเคยผ่านมาถ้าไม่มากขนาดนั้นความแก้กันไม่ตกใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องอาศัยการเวลาขนาดนั้นเนละยวันนี้ฉันสังสมไอเอาเคยชินมาห้าสิบปีฉันจะต้องสังสมไอ้โดยจีิงห้าสิบปีไม่ใช่อย่างนั้น <S <S แต่งกัน้อไม่มีความหวังเลยนะแม้ว่าในห้องนี้มันไม่ได้เปิดไฟมาสิบป,ปีนะมืดตลอดนะฮยแต่พอพอเปิดไฟแค่วินาทีเดียวยังไงควมืดหายทันทีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สังคาญต้องหาแสงสองให้เจอถึงแม้เราจะชินมานานก็ตามแต่หาจุดสําคัญของความรู้สึกเดิมทีเจีมันก็สว่างว่าขึ้นมาทันทีเขามืดหายทันทีเขาเคยชินทั้งหลายทั้งปวงหายทันทีใช่ไหมไม่ต้องอาศัยเวลาเท่ากัรที่จะมาแก่ในนั้นจัดไม่เอาแน่ เป็นด้วยการสิบปีที่ชัดตายใช่ไหมเราเนี่ยนั่นนั่นเรามีวัตถุมีวัตถุในการที่จะเปลี่ยนได้ด้วยการทำวัตถุจุบชดทำวัตถุด้วยการเออเราะว่าเมื่อโยนิโสมนทิศการมันเป็นอาหารของวิชาเราต้องพยายามเูยทีก็คือมีสติในทุกทุกอีเดียวทุกทุกสังเกตานั่นแหละเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้นะเขาขอให้เป็นตัวที่เราทำความเข้าใจให้ชัดเจน และลงมือทําแล้วเราก็จะเกิดควูมใจเกิดความเข้าใจและทำอแ,แบบถูกต้องขั้นตอนตรงไหนรู้สึกมันผ่านไปไม่ถูกต้องทิ้งไปก่อนแล้วมาเริ่มต้นใหม่ประกาบสำัดให้ตั้งต้นใหม่สเสมอเผยแล้แล้วไปท้งต้นใหม่คิดแล้แล้วไปทางต้นใหม่อย่าไปเอามาแบบโอ้ใฉไม่น่าคิดแบบนี้เลยนะซ้อนเข้าไปอีกนะสร้างอภิชาติซ้อนรุ่ยนั่ถ้านีมันผ่านไปแล้วทําไมเอามารีพีซเอามา ที่สองมาไม่ต้องที่มันเลยตั้งตัวไว้อย่างนี้มีโอกาสที่จะแจ้งได้ไว้นะ่ยนั่นก็ขออนุรณาสัตว์ทุกข์ของตั้งใจของพวกเราทั้งหลายที่ได้ร่วมกันศึกษาร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันทำความเข้าใจเพื่อเราทั้งหลายจะได้ความรู้ควาสัมมาปัญญาที่ถูกต้องและจะเติดสังสารของโลกของสังคมต่อไปด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ Ja ah. <silence>